เอาละครับผมก็ขอสวีดัสสวัสดีเพื่อนชาวแฟนเกม Tokyo Ghoul Break the Chain กันอีกเช่นเคยกันนะครับ และแล้วนะครับก็ผ่านในช่วงของการสุ่มกาชา reroll หาตัวละครกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ในวันนี้นะครับเราจะมาแนะนำหนึ่งวันเราควรทำอะไรบ้าง ซึ่งบอกได้เลยครับว่าช่วงต้นเกมเนี่ยตัวเกมมีการแจกของรางวัล แล้วก็มีกิจกรรมค่อนข้างที่จะเยอะมากๆครับสำหรับใครที่อยากได้กาชาไปสุ่มเพิ่ม สามารถทำตามวิธีนี้ได้ และวันนี้เรามีโค้ดมาแจกด้วยนะครับลิงก์โค้ดอยู่ใต้คลิปนะครับแต่ก่อนไปรับชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กันด้วยนะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับสำหรับ หนึ่ง วันเราควรทำอะไรกันบ้างหลังจากที่เรารีตัวละครกันเรียบร้อยแล้ว อันดับแรกครับนั่นคือการที่เพื่อนทำทำการเดิน story นะครับหรือว่าเนื้อเรื่องหลักนั่นเองด้วยทางตัวเกมครับจะมีเนื้อเรื่องอยู่ สอง แบบก็คือเป็น story ของเนื้อเรื่องแล้วก็จะมีในโหมดของฟรีการต่อสู้ ที่เพื่อนๆจะต้องไปทำการเก็บดาวในพื้นที่นั้นๆเพื่อรับเพชรตามที่ดาวหรือว่าพื้นที่นั้นๆกำหนดนะครับตามภาพที่ผมขึ้นให้ทุกคนดูเลยนะครับตามนี้เลยเนาะยิ่งผ่านไปได้ไกลนะครับยิ่งผ่าน chapter ได้เยอะก็ได้รับเพชรที่เยอะมากขึ้น และในส่วนของ story เนี่ยมันเวลาเราเล่นไปสักพักครับพอเราจะขึ้นอยู่ใน chapter ที่ สี่เนี่ยเขาจะมีบอกครับว่าเราจะทำการดันเลเวลจนถึงเลเวล ยี่สิบเก้า ซึ่งเราต้องเข้าใจกันก่อนนะว่าตัวเกมเนี่ยเป็นตัวเกมที่จะต้องมีพลังงานในการลงด่านเนาะซึ่งตัวเกมช่วงแรกแจก stamina โคตรเยอะเลยนะครับหรือว่าเพื่อนๆสามารถซื้อหรือว่ากดเพิ่มได้แน่นอนนะครับบอกว่าเหลือๆในการใช้งาน ซึ่งในส่วนนี้นะครับหลักๆเวลาเผา stamina หลังจากที่เราเดิน story ผมจะแนะนำให้เพื่อนๆนะครับไปทำการอัพเลเวลตัวละครนั่นเอง ในส่วนของการอัพเลเวลตัวละครนะครับเพื่อนๆสามารถไปอัพในส่วนนี้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการอัพเลเวลหลักหรือแม้กระทั่งการหาหินในการอัปเกรดของตัวละคร ซึ่งในส่วนนี้ครับพยายามดันตัวละครไปให้ได้เลเวลไกลที่สุดส่วนใหญ่จะอยู่ที่ประมาณ หกสิบ โดยประมาณ เพื่อเป็นการเผาพลังงานหรือว่า stamina ของเราให้เพียงพอต่อการอัพเลเวลนั่นเอง หลักๆก็พยายามปั้นประมาณ ห้า ตัวละครหลักๆ ที่เราจะใช้งาน เพราะอย่าลืมว่าเราลงในพื้นที่หรือว่า dungeon ที่เราต้องลงจริงๆเนี่ยเราใช้ตัวละครค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เช่นด่านนี้ นี่เราใช้ทั้งหมด ห้า ตัวละครแล้วก็ assist ตัวละครเพิ่มอีก ห้า ตัวนั่นเอง จะมีในส่วนของ ซี พี พลังในการลงนะครับก็พยายามลงในส่วนนี้ให้เรียบร้อยเนาะ เมื่อเราทำในส่วนของเลเวลเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ก็จะมีในส่วนของ Star Up Star Up ในที่นี้ครับ มันจะเป็นการอัพดาวในกรณีที่เพื่อนๆได้ซ้ำซึ่งบอกเลยครับ การได้ซ้ำจะทำให้ตัวละครของของเพื่อนๆเนี่ยเก่งแล้วก็โจมตีได้แรง ซึ่งในส่วนนี้ครับสำหรับใครที่ไปสุ่มกาชาก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีนะ ว่าจะออกตัวละครระดับ เอ เอส อาร์ กันหรือเปล่า แต่สิ่งที่เพื่อนๆสามารถทำได้ง่ายสุดครับก็คือการอัพตรงนี้ คือการเอาตัวละครที่เพื่อนๆได้ซ้ำเยอะๆน่ะมาทำการอัพเพื่อปลด limit นะครับเวลาเราปลด limit แต่ละครั้งครับมันจะเป็น passive ทางล่างล่างของนี้นะครับหรือว่า passive skill ของตัวละครนั่นเอง จะเป็นการได้เศษตัวละครซ้ำๆไม่ว่าจะเป็นของ rank อะไรก็ตามเนี่ยมาทำการปลด limit จะได้ในส่วนของความเสียหายครับแล้วก็ critical rate ในส่วนนี้เพิ่มมากขึ้น เมื่อเราทำเสร็จแล้วหรือว่าไม่มีแล้วนะครับก็มาในส่วนของอันข้างล่างครับนี่คือจะเป็นหินในการใส่นั่นเอง ซึ่งพวกนี้ครับมันจะช่วยในส่วนของการ boost พลังให้ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆครับไม่ว่าจะเป็น status แล้วก็จะมีการปลด option เวลาเราอัพเลเวลไปมันสูงสุดอยู่ที่ ห้าสิบ เนาะเวลาเราอัพแต่ละเลเวลมันจะมีการ ปลดเนี่ย crit def นะครับหรือว่าป้องกัน cri เนาะ Attack เป็นเปอร์เซ็นต์เลเวลสามสิบ กับ ห้าสิบ เนี่ยเราก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีนะ ว่าจะปลดอะไรให้เรานั่นเอง นี่พออัพไป หรือเพื่อนๆจะไปหาเพิ่มเติมพวกนี้ได้นะ ในส่วนของ dungeon ก็จะมีให้เราลงนะครับ ต้องเข้าใจก่อนว่าตัวเกมเนี่ยมันจะค่อนข้างล็อกด่านค่อนข้างเยอะนะครับก็พยายามทำแบบควบคู่กันไปเนาะอย่างต่อมาครับนั่นคือในส่วนของ Combat เนาะ Combat จะมีดันให้เราลงนะครับ ซึ่งดันพวกนี้เราจะได้รับเพชรแล้วก็ของรางวัลนะครับ เป็นพวกนี้ในการอัปเกรดนั่นเอง สามารถปล่อยแบบ auto ได้หรือว่าใครจะลงไปต่อสู้เองก็ได้ครับ กดเซตเข้าไป นี่ก็จะเป็นเซตทีม แล้วก็จะมีตัวที่ภารกิจ request ขึ้นมา อันนี้เราเซตตามภารกิจเนาะให้ระบบเซตพลังก็อยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย นะครับ เพื่อนๆก็สามารถกดต่อสู้ได้เลย ก็สตาร์ทไป ตัวเกมเราเล่นจนถึงเลเวล ยี่สิบ ครับ เราจะมีในระบบของการ auto skill ให้กับของเรานะก็ได้แบบเล่นได้ง่ายขึ้นนะ ก็กด auto ไปได้เลย กด cancel ตรงนี้ไปด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องดูในส่วนของ cutscene นี่ก็พายโจมตีจึ๊บจึ๊บจึ๊บนี่ ยิ่งผสมดาวได้เยอะเนี่ย มันจะมี action เพิ่มมากขึ้นเนาะ แล้วก็จะโจมตีได้แรง นี่จะเข้าไปโจมตีใกล้ๆ พยายามโจมตีกับตัวละครที่เราชนะทางจะดีมากๆครับ จะทำ damage ได้ค่อนข้างที่จะแรงเนาะ มันจะมีโบนัสการชนะทางในตัวนี้ด้วย ตอนนี้ผมก็จะรอให้ระบบทำการ auto ไป เพื่อเคลียร์ภารกิจตรงจุดนี้นะครับ ตอนนี้เราก็สามารถเอาชนะด่านมาได้แล้วนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ในส่วนของ dungeon ที่ควรให้เพื่อนๆลงเนาะ นี่เห็นไหมจะได้เป็นตัวนี้มาครับ เราก็กดเพื่อเอาไปใช้ในการใส่ให้กับตัวละคร และเวลาลงไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะมีการเพิ่มด่านเข้ามาเรื่อยๆอีกนะครับ เห็นไหม เราอัพไปเลเวลสี่ก็ทำการ unlock มาแล้ว ก็จะมีให้เราลงเพิ่มมากขึ้น บางอันเพื่อนๆสามารถวางตัวละครไปได้เลยนะ นี่เห็นไหม ก็ได้รับของรางวัลเพิ่มขึ้น จะเป็นประมาณนี้นะครับ บิงโกก็มีให้เราเล่นหรือว่าร่วมกิจกรรม ตรงนี้เราก็จะมีอันที่เป็น auto ตรงนี้เราก็ใส่ไปได้เลย ก็รอเวลาประมาณ สิบ นาที ส่วนนี้เป็น battle นะครับ ต้องไปสู้เอง ส่วนไหนเป็นเวลาก็ไปทำการปล่อยไว้ ทุกครั้งที่จบเนี่ย เราจะได้รับมาทั้งหมด สิบ เพชรนะครับ ซึ่งมันเยอะมากๆนะ แล้วก็พวก training ต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ basic พวกเนี้ยควรลงนะ ได้รับเพชรทั้งหมดเลย เพราะว่ากาชาเราใช้ประมาณแค่ หนึ่งร้อย เพชรในการสุ่ม สิบ roll นะครับ ก็จะมีระดับ Elite แล้วก็ Legendary นะครับ ไล่ไปเรื่อยๆ ฟังก์ชันต่างๆ พวกนี้เราต้องลงนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Gold อี พี แล้วก็พวกที่ปลด skill นะครับของแต่ละขั้น ลงเท่าที่เราลงไหวนะว่าผ่านตรงไหน แล้วก็ไปทำการฟาร์มซ้ำๆ เวลากรณีที่เราอยากจะอัพเลเวลตัวละคร หรือว่าจะทำการปลด limit ของตัวละครนั่นเอง อันนี้จะเป็นกิจวัตรประจำวันที่เราควรทำ และต้องเข้าใจอีกอย่างหนึ่งคือว่าตัวเกมในช่วงเริ่มต้นเนี่ยจะมีระบบที่มีชื่อว่า seven day นะครับ หรือว่ากิจกรรม เจ็ด วันแรกของทางเซิร์ฟเวอร์ ในส่วนนี้ครับ เพื่อนๆควรเก็บภารกิจตรงส่วนนี้ให้ครบนะครับ เพราะว่าของที่ให้ค่อนข้างที่จะดีมากๆครับ แล้วก็แต่ละภารกิจที่เพื่อนๆเคลียร์เนี่ยจะได้รับเพชรแทบจะทุกภารกิจนะ ในส่วนนี้ก็จะปลดล็อกตามวันไปเรื่อยๆ จนถึงกระทั่งวันที่ เจ็ด หลังจากจบ เจ็ด วันเนี่ย วันที่ แปด กิจกรรมพวกนี้จะหายไปทั้งหมด ก็เลยอยากให้ทุกคนนะครับ เคลียร์ให้เรียบร้อยหรือว่าทำให้มันครบนั่นเอง ก็ดูภารกิจแล้วก็กด go now ได้เลย แล้วตัวเกมก็จะพาไปว่าเออเราต้องไปเคลียร์ตรงไหนหรือว่าเราต้องไปทำอะไรในตรงนั้น นี่ก็สามารถดูภารกิจตรงพวกนี้ได้นะครับ อันนี้ก็ต้องอัพให้เป็นเลเวลห้าสิบอ่าแต่เราไม่มีอะไรอัพแล้วดิ หมดแล้ว ก็ต้องไปทำการฟาร์มเพิ่มอ่ะเดี๋ยวเราฟาร์มเพิ่มหาจุดฟาร์มเอาอืมผมจะไปฟาร์ม เราต้องไปตรงไหนนะ story ก็ได้ ก็จะมีมีพวกนี้ อันนี้เป็น story ซ้ำจะไปตรงฟรีนะครับ แล้วก็ลงตัวนี้ นี่เห็นไหม แล้วก็สามารถ skip ได้นะ แล้วก็เราลงไปต่อสู้ เซตตัวละครไป ตอนนี้พลังเราดันมาอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพัน นะครับ แล้วกด start แล้วทำการต่อสู้ไปเรื่อยๆนะ ภารกิจก็จะประมาณนี้ หลักๆเราแค่ดันเลเวลถึงเลเวลยี่สิบ กิจวัตรประจำวัน loop มันก็จะประมาณนี้ครับ ที่เหลือก็จะเป็นการปั้นตัวละครแล้วก็พยายามสุ่มให้ได้ตัวละครซ้ำๆตามที่เพื่อนๆต้องการนั่นเอง ตอนนี้เราก็เลือกกราฟไปเลยปุ๊บ โจมตีไปให้ระบบ auto เพราะด่านมันไม่ได้ยากเนาะ ค่าพลังเรามากกว่าอยู่แล้ว ยังไงก็ผ่านแน่นอน แต่ถ้าเราสู้กับตัวละครที่ค่าพลังสูงกว่าอาจจะต้องกดเล่นเองนะ ไปนายจะไปถึงถึงมือคาเนกิไหม นี่ลดความเสียหายที่ได้รับปุ๊บ เออโอเค คิดว่าจะถึงมือคาเนกิ สรุปไม่ถึงนะครับ passive ตัวนี้ก็จะทำงาน อารมณ์ประมาณนี้ แล้วก็ติดหลบหลีก เราก็ผ่านมาได้แล้วสำหรับด่านที่เราต้องลง ประมาณนี้เห็นไหมของรางวัลที่เราได้มาก็ค่อนข้างดีนะครับ ก็พยายามลงไปเรื่อยๆเพื่อเก็บดาวให้ครบนะทุกคน เพราะว่ามันจะมีหินพวกนี้เอาไว้เลื่อนขั้นได้นะ ที่เหลือเราก็จะวน loop กับการเลื่อนขั้นไปเรื่อยๆจนกว่าจะปลดเนื้อเรื่องต่างๆได้ ในส่วนนี้เราก็ค่อยแบบว่าไปทำการสุ่มตัวละคร และที่สำคัญครับอีกอย่างหนึ่งคืออย่าลืมมาทำ quest ทางด้านซ้ายมือนี้ด้วยนะ มันจะมีเป็น main quest นะครับที่เราต้องทำ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็น daily quest ก็คือ quest รายวันของเรานั่นเอง ซึ่งจะได้รับของรางวัลค่อนข้างดี แล้วก็ได้รับ อี พี ค่อนข้างเยอะนะ ในส่วนนี้พยายามเก็บให้หมดนะ แต่ละยังแต่ละอันเป็นสิ่งที่เราได้ใช้งานทั้งหมดเลย พลังงานเราไม่พอก็แค่กดใช้งานได้เลยนะครับ ส่วนนี้ก็พยายามเก็บให้ครบ เพียงนี้ก็ครบกิจวัตรของเราไปที่เรียบร้อยแล้ว และที่สำคัญสำหรับใครที่ทำหมดแล้ว แล้วไม่รู้จะทำอะไร อย่าลืมไป พี วี พี กันด้วย ในตัวเกมจะเป็นการ พี วี พี แบบ Real Time เวลาลง พี วี พี จะได้รับของรางวัลยิ่งอยู่อันดับสูงขึ้น ก็จะมีของรางวัลในการแลกของเนี่ยได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองสำหรับใครที่เป็นสาย พี วี พี ก็อย่าลืมไปลงในส่วนนี้ด้วยนะครับ โอเคครับผมก็สำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับสำหรับเกม Tokyo Ghoul Break the Chain ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยเนาะส่วนใน part นี้ผิดพลาดไปกันใดผมขอกราบประทานอภัยกันด้วยและถ้าใครที่ชอบ ผมฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กันด้วยนะครับ ไปเจอกันใน part ต่อไปสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ